चंपा चमेली बाबा है ये।
<laughs>
दूसरा ना बाबा।
จำไม่ได้แล้ว
बाबा।
No
चंपा चमेली बाबा।
จำไม่ได้
चॉकलेट वाला। बाबा चॉकलेट वाला।
ครับก็เป็นที่ เขาคิชกุฎ ยังห่อไม่ทัน ที่ มองเห็น เป็นที่ มูลคันธกุฎี ของพระพุทธเจ้า เป็นสถานที่ กุฏิ เป็นสถานที่ มีความสำคัญ
นอนอาจารย์
เอา
จำได้นะแต่ก็จำได้ ดิลงมา ดิลงมากันเถอะ
เป็น สวยงาม มูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า นี่ฝนก็ตก นิดหน่อย สวยดี
เอาลงไปก่อน
อาจารย์พิชิตสมใจแล้วนะ
สมใจแล้วครับ
เออ
อุตส่าห์ได้มา
ใจสมใจ นี่มุมนี้จะถ่ายรูปสวยเนี่ยตรงเนี้ย มุมเนี้ย ภาพที่มองเห็นไอ้สวยงาม ครับ ที่ สำคัญ
สวัสดีค่ะ
เทพเจ้า ก็ น่ากิน ที่พุทธเจ้า ว้าวสวยงาม
बाबा बाबा दही ना हंसते खाली जा।
อ๋อ สวยงาม ชาว ศรีลังกา มา
चंपा चमेली, हाँ आओ आओ जल्दी आओ, बम बम वाह।
อากาศ หนาวเย็น สวัสดีครับ นี่เป็น ที่พระเทวทัตยิงหินใส่พระพุทธเจ้า ทำให้ หินกระเด็นใส่พระบาท ให้โลหิตห่อ แล้วก็ ทำให้ เป็นกรรมหนัก กรรมห้าอย่าง ฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์ให้แตกกันทำโลหิตุบาท ไปโน่นขึ้นไปถ้ำสุกลขาตานู่น สุกลขาตาไป
เอาไปภาษาญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
สารีบุตรสารีบุตร
ต้องไปนี่ครับ
สารีบุตร
चलो चलिए।
สารีบุตรสารีบุตร
สารีบุตรสารีบุตร มาเลยครับเร็วหน่อยครับ
สารีบุตรสารีบุตร สวัสดีครับ สุดยอด โอ้โห ช้าไปก้าวหนึ่งเลยเนี่ย ก็เหนื่อย เหนื่อย ถึงสารีบุตรก่อน
ไปไหนครับ ไปข้างบนเลย
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน นี่ก่อน
यहाँ पर रुकिएगा।
สารีบุตร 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 สารีบุตร
ต้องถอดรองเท้านะครับ ทิ้งกันเลย